สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้มีข่าวสารประชาสัมพันธ์ เป็นประกาศฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซล เรื่องรับสมัครอาสาสมัครแรงงานในสาธารณรัฐเกาหลีประจำปี 64 คือเนื่องจากอาสาสมัครแรงงานไทยในเกาหลีปี 63 จำนวน 73 คนนะ สิ้นสุดระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ 1 สิงหาคม 64 เพื่อเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงแรงงานว่าด้วยอาสาสมัครแรงงานพ.ศ. 2548 หมวด 2 อาสาสมัครแรงงานในต่างประเทศข้อ 11 ฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซล จึงมีประกาศรับอาสาสมัครแรงงานในสาธารณรัฐเกาหลีปี 64 ดูคุณสมบัตินะครับก็เป็นผู้มีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี มีถิ่นที่พักแล้วก็ประกอบอาชีพในสาธารณรัฐเกาหลีมีจิตอาสา และเสียสละเวลาเพื่อช่วยเหลือการดำเนินการของกระทรวงแรงงาน ผู้สนใจและมีคุณสมบัติดังกล่าวสามารถส่งใบสมัครแจ้งความประสงค์เป็น อาสาสมัครแรงงานในสหรัฐเกาหลีประจำปี 64 ตามแบบที่กำหนด โดยฝ่ายแรงงานจะพิจารณาจากผู้มีคุณสมบัติและความเหมาะสมข้างต้น และจะมีการจัดอบรมนะครับชี้แจงภารกิจของกระทรวงแรงงานและบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัคร แรงงานในต่างประเทศพร้อมมอบวุฒิบัตร ให้แก่ผู้ผ่านเกณฑ์การเป็นอาสาสมัครแรงงานในต่างประเทศโดยมีกำหนดระยะเวลาดำรงตำแหน่ง 1 ปี ท่านใดสนใจนะครับสามารถกรอกแบบฟอร์มตาม QR Code นะครับ ที่ปรากฏ มุมด้านซ้ายนี่นะครับ หรือจะกรอกใบสมัคร จัดส่งทางโทรสารหรือทางแฟกซ์นะครับที่หมายเลข 027947222 ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 20 สิงหาคม 64 หรือท่านจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ที่ฝ่ายแรงงานหมายเลขโทรศัพท์ 027945222 หรือทาง Facebook นะครับของสำนักงานแรงงานไทยณกรุงโซล นี่เป็นข่าวสารประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบใครสนใจ และมีคุณสมบัติ เป็นอาสาสมัครแรงงานไทยในเกาหลี ก็สมัครได้ตามรายละเอียดข้างต้นนะครับ ขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ